สวัสดีครับผมร๊อคบู้นะครับวันนี้อยู่กับ โปรเจ็คใหม่ครับ นี่125 125R 125 ตัว R นะครับตัวคาบู ใส่เครื่องปลาวาฬแปลงหัวฉีดครับนี่ชุดไฟอยู่นี่เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวชุดไฟด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวดูชุดไฟเลย โอเคนะครับชุดไฟ ก็จะมีแยกนะครับ แยก ไปหัว กับไปท้าย แยกไว้ของลืมบอกนะครับของอันนี้ของชุดไฟของ NK Racing นะครับ ผมซื้อมาน่าจะ950ชุดไฟ NK Racing มีแต่ ไฟหน้าไฟท้าย เป็นระบบหัวฉีดนะครับ ตั้งแต่ชุดหัวก่อนเนาะ ชุดหัว นี่ เส้น สีแดงเนาะ แดงดำคู่เลยอันนี้เป็นสวิตช์กุญแจครับ สวิตช์กุญแจโอเคแยกไป อันนี้ดำเหลืองเป็นไฟหน้านะครับอันนี้ปลั๊ก MAP sensor นะครับปลั๊ก MAP sensor ของ S3 นะครับจะหัวใหญ่ๆ S3 แต่ผมคันนี้เป็น S4 เนาะเราก็ต้องไปซื้อปลั๊กมา ปลั๊กแปลงนี่ผมซื้อมาแล้ว นี่ ปลั๊กแปลง S3 ออก S4 ครับ นี่มันก็จะเสียบเข้านี่เลย นี่ ร้อยแล้วก็มี แดงชมพูนะครับแดงชมพูเป็นปลั๊กหัวฉีด นี่ แดงชมพูปลั๊กหัวฉีดครับ อันนี้ เขียวน้ำเงิน เขียวน้ำเงินเป็น อุณหภูมิหรือเปล่าเนี่ยอุณหภูมินี่ตัวนี้ อันนี้นี่ เซนเซอร์อุณหภูมิเนาะ ประมาณนี้แหละไม่รู้ฟังไหน นี่ อุณหภูมิ ของผมปลั๊กหักครับ โอเคไปแล้ว เหลืออะไรอีกอันนี้คอยไฟนะครับ คอยหัวเทียน ผมก็ไม่ได้ทักถามทางเพจนะครับว่า สีไหนบวกสีไหนลบเดี๋ยวผม ไปทักถามอีก อันนี้ เป็น มัดไฟนะครับมัดไฟอันนี้มัดไฟผมเช็คดูแล้วมันเป็นของ110เนี่ย110แต่เครื่องผมมันเป็นเครื่องปลาวาฬเนาะ เครื่องปลาวาฬนะ4ช่องอันนี้ของ110มันจะแยกมาอย่างนี้ผมก็เลย หาซื้อนี่ ไปหาซื้อนี่มานี่ ปลั๊กแปลงอันนี้ ผมจะตัดต่อใส่อันนี้เลย เนี่ย เนี่ยผมซื้อเป็นชุดอย่างนี้มานะครับ ถ้าแถวบ้านมีอันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee ครับไม่แพง เนี่ย จะเปลี่ยนเป็นปลั๊กตัวนี้เพื่อได้ง่ายเลยครับตัดตัวเลยตัดแล้วก็ใส่ปลั๊กตัวนี้เป็น4ช่องโอเค อันนี้ สีส้ม อันนี้เป็น เซนเซอร์ O2 นะครับ เซนเซอร์ O2 เสียบเข้านี้เลยปั๊บ ไปเซนเซอร์ O2 จบไป เส้นสุดท้าย อ๋อหมดแล้ว อันนี้เนาะอันนี้ MAP sensor โอเคมาส่วนท้ายทีนี้ ส่วนท้ายก็จะมี แผงชาร์จของ ปลาวาฬนะครับ125ปลาวาฬของ110น่าจะใช้อันเดียวกันนะ 110น่าจะใช้อันเดียวกัน อันนี้ปลั๊กกล่อง ลงกาว อันนี้ปลั๊กกล่องนะครับปลั๊กกล่องผมใช้กล่องส้ม เห็นเขาปรับได้8โหมด อันนี้กล่องส้มนี่ผมซื้อมา น่าจะ800กว่าบาทครับใน Shopee เนาะ ปลั๊กกล่องปุ๊บอันนี้ สาย K-Link นะครับขายสายจูน สายเช็คโค้ด อันนี้เป็นแบตเตอรี่ชุดนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกกับขั้วลบ อันนี้เป็นไฟท้ายนะครับอันนี้ปั๊มติ๊ก มี2เส้น ได้ใช้แค่2เส้นนะครับอีก3ช่องน่าจะเป็นระดับน้ำมัน วัดระดับน้ำมัน โอเคครับของผมก็ ชุดไฟผมก็มีประมาณนี้ครับ วันนี้น่าจะไม่ได้สตาร์ทให้ดู น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเลย ผมรอถังน้ำมันอยู่ยังไม่มีถังน้ำมัน โอเคครับถังน้ำมันกับปั๊มติ๊กเนาะผมรอของอยู่ยังไม่มาเลย โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ